สระบุรีล่ะคะเดี๋ยวขออนุญาตถามสลับไปสลับมา
ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆหนูพร้อมทำงานกับองค์กรทุกอย่างเลยค่ะคือหนูร้องเพลงได้หนูเต้นได้แล้วหนูก็แสดงได้คือตอนนี้หนูพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ก่อนอื่นพี่เป็นห่วงสุขภาพเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ไหวไหม
ไหวค่ะเริ่มดีขึ้นจากเมื่อวานมากๆแล้วค่ะ
นะนะ นะสุขภาพเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือต้องโดบมากกว่าคนอื่นคำว่าโดบคือวิตามิน
ใช่ค่ะ
นะฮะคนเรากินไม่มีวันพอถ้าทรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องกินวิตามินซีเยอะๆนะฮะกินโปรตีนเยอะๆนะฮะกินแบบเป็นเป็นเป็นแคปซูลเลย
<laughs> ได้เลยค่ะ
มันง่ายกว่านะฮะ
อืมก็ด้วยความที่นั่นแหละค่ะพอเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ย แต่พี่ชื่นชมสระบุรีหนึ่งอย่างคือเป็นคน on stage แล้วเราดี
อ๋อขอบคุณค่ะ
แบบว่า เดินดีแล้วก็ มีแค่บาง บางวันที่อาจจะแบบมีเกิดข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นรอบล่าสุดที่ที่หนูก็น่าจะทราบว่าแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ด้วยความที่พอหนูตัวเล็กแล้วหนูต้องใส่ส้นสูงเยอะมากๆพยายามหาชุดที่ทำให้หนูเดินแล้วดูไม่เกร็ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างเพื่อนคนอื่นน่ะชุดมันยากแต่ว่าเขาได้รองเท้าที่มันใส่สบายก็อาจจะทำให้เอาชุดอยู่แต่ว่าด้วยความที่เราตัวเล็กด้วยแล้วแล้วพี่แอบเห็นว่ารู้อยู่แล้วว่าเราใส่สูงมากสูงกว่าเพื่อนทั่วไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น preliminary หรือว่า final ต้องเลือกชุดที่ช่วงล่างหนูเดินสะดวกด้วยอะไรเงี้ยเรื่องอื่นก็ไม่ได้เป็นห่วง
ได้ค่ะ
on stage เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทั้งสองคนเลยคิดว่าอีกแค่ระยะเวลาไม่กี่วันนี้มีอะไรที่อยากจะ งัดให้เราได้เห็นอีกไหม ที่ยังไม่รู้
มีค่ะ หนูมีค่ะ คือช่วงนี้ในเน็ตหนูเริ่มมีกระแสขึ้นมาแล้ว แล้วแม่บอกว่าหนูอะสวยมาก
อืม
เมื่อไหร่หนูจะ mass สักทีใช่ไหมคะ <laughs> หนูเจอคำถามนี้บ่อยมากค่ะ หนูก็อยากบอกแม่แม่พี่ๆทางบ้านด้วยนะคะ ว่าหนูก็อยาก mass เหมือนกันค่ะ หนูอยากให้แม่แม่พี่ๆนะคะ เอ็นดูหนูมากดตะกร้าหนูนะคะ แล้วก็ตัดคลิปหนูลงเยอะๆได้นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะ mass แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ของหนูยังมีอะไรอีกเยอะมากๆเลยค่ะที่หนูอ่ะเตรียมตัวมาตั้งแต่ก่อนประกวดเข้ากองคือยังมีอะไรที่หนูยังไม่ได้โชว์อีกเยอะมากๆเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะแม่ๆปะปีทุกคนนะคะช่วยกันมารอดูหนูละกันว่าเออในการประกวดรอบต่อๆไปเนี่ยหนูจะเอาอะไรมางัดอีกบ้างแต่มีแน่นอนค่ะและเยอะด้วยใช่ค่ะ
เพราะว่าเหลือแค่เก้าวันเนาะทำอะไรก็รีบลุย นะครับวันนี้ติดหนึ่งในสิบ best seller อยู่
ค่ะ
วันนี้จะตัดห้านะโอเค
ค่ะ
ว่างไป